สามเคล็ดลับคัดเลือกพระเครื่องก่อนแขวนติดตัวหรือเช่าบูชาเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เคล็ดลับที่จะบอกต่อไปนี้นะครับไม่เหมาะกับ ใครที่สะสมพระเครื่องซื้อมาขายไปทำกำไรนะครับและไม่สนใจเรื่องพลังพระเครื่องผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับเคล็ดลับนี้ได้บอกให้กับลูกค้าที่ได้ส่งภาพมาตรวจพลังพระเครื่องนะครับ เพื่อเป็นองค์ความรู้ในการคัดเลือก เพื่อประโยชน์ ของตัวแต่ละคนต่อไปนะครับว่าจะทำยังไงเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ไปชมเคล็ดลับนี้กันเลยครับ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวัตถุมงคลพลังระดับอ่อนหรือปานกลาง ให้ปล่อยผ่านมือไปนะครับเลือกเฉพาะพลังระดับสูงเท่านั้นครับ เคล็ดลับข้อที่สอง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อท่านใดรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ใช้แบบนี้เช่นเดียวกันและข้อที่สาม ไม่ว่าวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับจะราคาเท่าไหร่ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนถ้าเป็นพลังระดับอ่อนหรือปานกลาง ให้ปล่อยผ่านไปนะครับให้เลือกพลังระดับสูงเท่านั้นนะครับ เพื่อประโยชน์ตัวคุณเองในการได้สิ่งที่มีพลังระดับสูงครับ รู้เคล็ดลับนี้แล้ว ส่งภาพมาตรวจจำนวนห้าองค์หรือสิบองค์นี้ครับตาม ไอ ดี ไลน์นี้เลยครับ